สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้นารีก็เลิกงานมาแล้วนะคะ นี่ก็มาซื้อของนะ มาซื้อของไปทำกับข้าวนะคะ ก็ซื้ออาหารตุนไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ กับข้าวเราก็ต้องมีนะคะ นี่เดี๋ยวนารีให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่า อ่าสำเร็จรูปนะคะเพื่อนจ๋า นี่ เป็น tomatsuppa นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะมักกะโรมักกะโรนีมะเขือเทศนะคะเพื่อนจ๋า นี่นะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะคะ ของทุกอย่างก็ราคาขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ นี่ลาซาเนียนะคะ นี่อร่อยนะคะลาซาเนียนี่ค่ะอัลน้อยอะมาม่า นี่นะคะมาม่านี่อร่อยนะคะ แต่เขาไม่มีช้อนให้นะคะ ไม่มีส้อมให้เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อของไทยเรานะคะเพื่อน สปาเกตตี้นี่ก็จะเป็นสำเร็จรูปนะคะ เราก็เทใส่เนื้อ ผัด แล้วก็ คลุกกับสปาเกตตี้เราก็กินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอามันดา
Mamma.
โอ้ vänta lite men kommer hem snart snart med hemma.
Men, men det tog lång tid.
ไหน นี่นะคะ
Det tog lång tid.
นี่ก็จะใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะเพื่อนเขาก็จะมีน้ำนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะขายน้ำแบบเอ่อ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ได้มา หลายอย่างมากเลยนะคะนี่น้ำตาลน้ำตรงน้ำตาลผักนะคะ ก็ ของเล่นน้องอามันดา ก็ได้มา นี่นะคะ น้ำผลไม้นะคะ อันนี้อาหารเช้าเนาะ ปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะ เนี่ย ซื้ออะไรเนาะโอ้นางซื้อเอ่อ น้ำแดงนะคะเพื่อน น่าจะน้ำแดงนะคะ ก็ช่วงที่เขากินคริสต์มาสนะคะ ดื่มคริสต์มาสนะคะ ช่วงคริสต์มาสเขาก็จะดื่ม น้ำแดงกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ <laughs> อะโวคาโด อะโวคาโด นี่นะคะ ลูกหนึ่งก็สิบสี่โครนนะคะเพื่อนๆจ๋าแพงค่ะ ได้ข้าวโพดมาด้วย นี่นะคะข้าวโพด นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ซื้อของซื้อนมซื้ออะไรนะคะนี่อาหารเช้า ผักนะคะ นี่เนาะ
Hej.
นี่นะคะ
Hej.
Hei, lilla. Handlar du? Handlar du? อ่ะ อ่ะ
Pappa lager middag, hva vil du ha da?
อ่ะ
Det er ikke til middag, jeg skal spise det kvelds.
นี่นะคะ นางก็ซื้ออันนี้นะคะเขาเรียกว่าเฟียนัลละ เนื้อแกะนะคะเพื่อนจ๋าน่องแกะนะคะน่องแกะอบนะคะ มันจะออกเค็มๆนะคะเพื่อนนี่ <laughs> นี่ น่องใหญ่เริ่มแพงมากๆเลยห้าร้อยโครนนะคะเนี่ยขาเนี้ย <laughs> นารีคิดว่าสองร้อยกว่า ไม่ใช่นะห้าร้อยเลยนะคะเพื่อน โอ้โหห้าร้อยเลยเหรอ อย่างแพงเลยนะคะเพื่อนนี่ เขาก็จะปาดกินนะคะ อันนี้คือเขาอบเกลือมามาแล้วนะคะเขาอบเกลือมาแล้วเราก็จะปาดกินนะคะเพื่อนปาดเป็นชิ้นบางๆนะคะ ปาดเป็นชิ้นบางๆนะคะ อันนี้คือเขาปาดทิ้งนะคะ